สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวเจยก็สิมาแกงเห็ดตับเต่าแล้วก็ก้อยเห็ดผึ่งขมเด้อค่ะเด้อหลังจากที่เบิ่งคลิปหาเห็ดจนว่าตาเปียกตาแสะแล้วก็มาต่อคลิปเห็ดกินเห็ดอยากเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตลงคลิปรัวๆเลยเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดตับเต่าล้างแล้ว ได้หม้อหนึ่ง สิแกงให้แซ่บๆ แกงให้แซ่บๆวิธีใด มาวังหนึ่งว่าหอดใส่ล่ะนี่คันจะแกงเห็ดให้แซ่บเด้อค่ะพี่น้องต้องแกงหม้อหูขาด อืม เทลงไปเลยล้างแล้วปั้นน้ำออก ใส่ตะไคร้ลงไปทางใต้ มักตะไคร้ให้มันหอมๆ เอาพริกแกงลงไปเลยค่ะพี่น้องจังซี่นี่แหละ เป็นจะไดเนาะผู้เพิ่นมักคนมักเก็บเห็ดมักคลิปเก็บเห็ด เศษขี้ตาในเด้อค่ะเบิ่ง <laughs> เพราะว่าหลายช่องต่อหลายช่องอุ้ยได้เห็ดอย่างคักเลยสาวเจอก็เบิ่งเนาะเบิ่งสาวเจอก็ยังเบิ่งจนตาเปียกตาแสะผู้แน่ก็หมานกนิกาชาแนลก็หมานพี่น้อยณบ้านไกลก็หมานเออ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบแล้วนี่เฮาเฮาบ่หยังของเพิ่นเด้
อัน แม่นก็ก็เฮาก็ได้เฮ็ดตามที่อันนี้เนาะที่มันมีในถิ่นฐานเฮานี่นะในอันนี้แถวบริเวณใกล้ๆเฮาแน่นี่นะ อู้ยคันได้เฮ็ดเพิงเพิงข้าวหวานนั่นคือช่องอ่าวินวิน วินวินนั่นเพิ่นได้เฮ็ดเพิงข้าวงามงามสะอื่นสะอ้อนสั่งอยากได้แบบนั้นอยากพ้อแบบนั้น ทางที่ทางแถวนี้บ่มีเฮ็ดเพิงข้าวแบบนั้นแหม
ว่าเดี๋ยวเพิ่นบอกให้ไปอีก
เนาะ เฮ็ดทางอุบลออกดีเนาะแล้วก็เติมน้ำ
ออกคักอีหลีออกออกออก
ไป เล็กน้อย ออกเบิดปีมานี่สาดเนาะไปแต่สะอื่นสะอ่อน
ปีนี้สิออกคักอีหลีทางเพิ่น
ไฟแก๊สอันนี้ใส่ยอดมะขามไปนำเลย อาจสิหนวกหูเสียงแก๊สเนี่ยโอ้ยเดือดแล้ว หอม ใส่น้ำปลาร้าลงไป อ๋อ สุกแล้วหอมแล้ว ปรุงรสเลย
<laughs> ปลายทัพพี
ไข่ลงไปสูสาสูสา
อ่า นี่นะครับสูตรสาวเจ้ยครับ
หุงข้าว ทำล่ะต้องใส่พริกแกง กระโดดไปเกลือหมูมาล่ะ
บ่แม่นหยังดอก ขึ้นมาบ่แม่นหยัง
เรากระทาแกงไปป่อนหม้อหน่อยนะ
อืม
เพิ่งตับเต่าเขาเจ้าถามว่ามันมีรสชาติเป็นจั่งใดมันกินอ่ากินหอมคล้ายๆเห็ดเผาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิมีเอ่อรสส้มหน่อยหนึ่งรสออกส้มแต่อย่าใส่ส้มหลายจั่งซี้นะบางท่านบางคนก็สิลวกก่อนเอามาแกงก็ได้แต่ว่าอันนี้สาวเจ้ยสิกินเป็นยาก็สิบ่ลวกเนาะค่ะเสียดายนี่แหละ
บางบางท่านเพิ่นก็ว่ามันมันออกฉิวๆแม่นครับ
เออบางท่านเพิ่นก็บ่ชอบกิน แต่ว่าสาวเจ้ยผัดว่าหอม
ก็มันสิมี
กินคล้ายๆเห็ดเผาะ
มันสิเป็นกลิ่นเฉพาะของเพิ่นนั่นล่ะ
กินเฉพาะ สุกแล้ว
อ้าวโอเค
มาถึงเมนูก้อยเห็ดขมและเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งลางแหเห็ดผึ้งเอ่อ
หวาย
ผึ้งหวายแม่นต่างที่ต่างที่อื่นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
เอาปรุง
ปรุงรสมันสิอันนี้บ่ล่ะมันสิหายขมบ่ล่ะใส่ซ้ำนี่
ว่า
เอาล่ะบักนาว
มันบ่บ่เซาขมดอกคันใส่น้อยปานนั้น
<laughs> อ่ะ
พอก่อนพอก่อน
ตี
พอก่อน
คันได้บีบแล้วก็อันนี้
อืม
ใส่อันใดบัดนี้
ใส่อันใดก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมผงชูรส
<laughs>
เว้าเป็นแปลนจั่งซี้ล่ะ
บ่ลืมดอกพริกผงอันนี้บ่ค่อยเผ็ด
บ่เผ็ดแต่ใส่หลายก็บ่แซ่บข้าวคั่วตั่วเฮ้ย
ติ โอ้ยเฮ็ดจนงงจนวินล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ามีนาหกห้านี่
พอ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 สิ เอา
ทีนี้
ปลาร้าปลาร้า
ติโอ้ย
โอ้ย
ลงอุ้ยหอมข้าวคั่ว เอ้ยขาดไม่ได้ยกครกเลยค่ะ
ยกครกครับผมพอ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 
อืม
โอเคคนก่อนบัดนี้ นั่น เออชมกันยาวๆเลยพี่น้องก้อยเห็ดขมครับ
ถึงแกงถึงก้อยมื้อนี้
ป๊า ดโถหอมแท้วะ
เอา
ใส่
มีหยังแหน่
มีตะไคร้หอมเปรย์ ต้นหอม
ผักชีจีน
ผักชีจีน แล้วก็หอมแดงครับ
นี่
ก็ลาบก้อยธรรมดานั่นล่ะครับ แบบลาบก้อยนั่นล่ะ แต่หั่นตะไคร้ใส่นำ
อื้อหือ
ป๊าดโถหันหันหันบ่เผ็ดนี่เอาลูกโดดกินกับมันจั่งแซ่บ
โอ้ยคันผู้ใดเนี่ยเอาดังมาจุปลาโลนี่เด้อนี่
หอมแรง
หอมแบบ ตาด้อย เอ้ยอยู่ละ
บ่แม่นน้อยน้อยเดะนี่พี่น้อง
บ่แล้วมันก็ขึ้นคือกันคืออันนี้เบิ่งจิล่ะกระบะใหญ่ๆจนได้จงโจ้โคนพู้นแหล้ว
แม่นแท้นั่งกินเล่นเบิ่งหนังชม ที วี ไป เบิ่งละครไปนี่เพลินครับ
เบิ่ง YouTube เบิ่งกินเห็ดเบิ่งเบิ่งเขาหาเห็ด
เออเบิ่ง YouTube เบิ่งเบิ่งบ่เบิ่งช่องสาวเจ้ยนี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวสิให้กินนำอย่ามาเว้าถอซะเจ้ย <laughs> รอแต่ให้คนผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็หลงต่อไปค่ะพี่น้อง
อืม
ให้กำลังใจกันไปยาวๆอยู่ด้วยกันไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ เราคือครอบครัวเดียวกันครับผม
แล้วเพิ่นแม่นอยู่ อืมมาเด้อค่ะพี่น้องนี่แหละก้อยเห็ดเพิ่งขมเห็ดเพิ่งขาลาย
พอเห็ดมันสิ เห็ดมันสิหมุนซิม
อู้บ่มุนดอก นี่สิซีมให้เบิ่ง ซีมเห็ดเพิ่งขมพี่ดอก อืม พอสิงไข่แน่
แน่
เดี๋ยว เอาตอนสิงไข่ อืม
อิหยัง
แซ่บแห้ง
น่ะ
อืมบ่ให้กินพ่อคนดอก
แซ่บแรงแซ่บคักแซ่บแน่
คนล่างก็บ่ให้กิน อืม
แซ่บส่ำแจ่วบองผมบ่
แซ่บอืมแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บแบบ แซ่บแบบบ่เสียใจเลย
<laughs> มันก็สิแซ่บอีหลีล่ะครับพี่น้อง
ไป เดี๋ยวขอสิขออนุญาตแบ่งเด้อบัดนี้ ตกพูดล่ะ ตรงตะโดดก่อนอยู่ใกล้ๆไปส่งผู้ใกล้ อร่อย
เออ
โอ้ย เอ้า
น้ำร้อนหน่อยอยู่
น้ำรองเฮ็ดหยัง อ่ะแบ่ง ให้ยายตา สงสัยเฮ็ดเราว่าเฮ็ดเราสิส่งกรุงเทพเราว่ากินเฮ็ดเซาเจยก่อนเราว่า
น่ะ แม่นอยู่เราก็รู้จักความเดะล่ะเนาะ คนอยู่บ้านเราบ่ได้กินเด้อกินอยู่
เป็นหยังดอกถ้ามีแล้วอันนี้เราก็กินอันนี้ล่ะ
กินอยู่กรุงเทพ
อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปส่งก่อน เดี๋ยวไปส่งยายก่อนค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องไปแล้วขอกันใหม่มื้ออื่นหาเห็ดขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ
มา กินอ่างจากนี้จักน้อยค่ะพี่น้องเพื่อยืนยันการันตีว่ากินได้แซ่บอีหลี เนาะค่ะเนาะ ซีมแกงเห็ดก่อน มื้อนี้สิกินข้าวน้อยๆแต่ก็คงสิกินน้อยบ่ได้เพราะว่าสาวเจ้ยเสียพลังงานไปหลายมื้อนี้ดูดมน อ่า อืม แกงเห็ดผึ้งตับเต่า กันตะกี้ก็เอิ้นเห็ดผึ้งท่าม อืม มันเด้อโบมันเด้อหลา อืม เอาทีนี้กินเห็ดก็สิอิ่มก่อน อิ่มก่อนค่ะ อืม กรุบกรุบ มีแต่เห็ดกรุบกรุบกรอบกรอบเลยตระกูลเห็ดผึ้ง อืมทำได้แล้วค่ะ อืมอืม ไม่อ่านคำหนึ่งละ ไปแล้วค่ะ